ฉันรู้แล้วล่ะ สิ่งสุดท้ายที่เธอต้องการนั่นก็คือร้องเพลงยังไงล่ะ
ละ ร้องเพลง
ใช่แล้วร้องเพลงจะมีอะไรสำคัญไปกว่าความสุขชั่วนิรันดร์และการได้ร้องเพลงที่มีเสียงดนตรีออกมาจากในหัวใจของเธอเองล่ะ
ขอโทษนะแม่คุณฉันไม่มีเวลาว่างจะมานั่งแต่งเพลงในตอนที่รู้เพื่อนตัวเองจะโดนมังกรกินหรอกนะ
ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยนะ ก็แค่ร้องความรู้สึกของเธอออกมา
อยากรู้ความรู้สึกของฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ไงพอใจเธอยัง โอ้ย
ฉันรู้ว่าสักวันหนึ่งพวกเราก็ต้องจากกันแต่รู้อะไรไหม การผจญภัยที่ผ่านมาน่ะ ไม่เคยลืมหรอกนะ ในวันที่ท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วยดวงดาว ในวันที่ท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงจันทร์
นั่นไงเธอเริ่มร้องมันออกมาแล้ว
มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นที่คอยอยู่ข้างกายและคอยกุมมือของฉันเอาไว้มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นที่คอยอยู่ข้างข้างแม้ในเวลาที่แสนมืดมัว
นั่นแหละ
อะไรนะ โอ้แม่ท้องฟ้าแสนน้อย ตัวเธอไม่เคยรู้เลยว่าเกิดเรื่องโดนหลอกพยูนอุ่นแม่ท้องฟ้าแสนมืดมัว
เออ
ตัวเธอเคยคิดไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉันว่าเธอเข้าใจอะไรผิดหน่อยนะ
โอ้ท้องฟ้า ที่เคยส่องแสงดาว โอ้ท้องฟ้าที่เคยส่องแสงจันทร์ โอ้ท้องฟ้า ที่เคยสวยงามแต่ตอนนี้เธอช่างมืดมัว
เราลองพยายามกันใหม่ดีไหม
โอ้โลกใบนี้มีอะไรตั้งมากมายแต่กลับอยากจะตายก็เพื่อผู้คนในสังคมการจบแบบในนิทานมันก็ช่างแสนสวยงามแต่ความเป็นจริงนั้นมันช่างโหดร้ายเรื่องราวทั้งหมดที่ฉันเคยได้ยินก็แค่คำโกหกของพวกคนลวงโลกว่าเจ้าหญิงที่แสนสวยงามแต่ตอนนี้
เธอมันร้ายยิ่งกว่าแม่มด
ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
โอ้ท้องฟ้าที่เคยส่องแสงจันทร์ ยามค่ำคืนที่แสนวิเศษโอ้ท้องฟ้าที่เคยสวยงามทำให้ตัวของฉันมันจะเหมือนเป็นบ้าท่องไปในโลกแห่งนิทราและขอให้ตัวของฉันได้เห็นแบบนี้ตลอดไป ชื่นชมท้องฟ้าที่แสนสวยงามและขอให้ตัวของฉันได้เห็นแบบนี้ตลอดไป โอ้ท้องฟ้า โอ้ท้องฟ้า โอ้ท้องฟ้าตัวเธอนั้นช่างสวยงาม โอ้ท้องฟ้า โอ้ท้องฟ้า โอ้ท้องฟ้าตัวเธอนั้นช่างสวยงาม โอ้ท้องฟ้า โอ้ท้องฟ้า โอ้ท้องฟ้าตัวเธอนั้นช่างสวยงาม โอ้ท้องฟ้า โอ้ท้องฟ้า โอ้ท้องฟ้าตัวเธอนั้นช่างสวยงาม น่ะนี่พยูน
ฉันบอกเธอไปแล้วใช่ไหมว่ามันจะไม่ได้ผล ถึงฉันร้องเพลงได้ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าฉันเป็นใคร ฉันมันก็แค่ยายเด็กเพ้อฝันไปวันๆ ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงด้วยซ้ำ
น่ะนี่มัน
นั่นไงเธอทำมันได้แล้ว
นี่ฉัน
ใช่แล้วพยูนเธอเป็นเจ้าหญิง
ในที่สุดฉันก็
ทำสำเร็จแล้วเว้ย
ฮะ
โอ้โหหายากหายากชิบหายเลยนะไอ้สัสมึงรู้ไหมว่ากูต้องผ่านอุปสรรคอะไรบ้างถึงจะได้อีปาฏิหาริย์หมุนตาเหนือใจรักนิรันดร์เท่าหีมดของมึงมาอยู่ในกำมือเนี่ย ที่นี่รีบส่งกูกลับไปได้แล้ว ก่อนที่อีสองตัวนั้นมันจะกลายเป็นน้ำย่อยของมังกรนะไอ้สัส
คือว่า
จริงสิ ถึงจะน่าอายไปสักหน่อยแต่ก็ขอบคุณนะ ด้วยความยินดีจ้ะ รอฉันอีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ